รายการคุณพระช่วยเป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกวันอาทิตย์ตะวันโด่งเก้าโมงครึ่งกับคุณพระช่วยทางช่องเวิร์คพอยต์กดหมายเลขยี่สิบสามครับผม
ครับผมนะฮะอ่ะช่วงแรกวันนี้ทำนองไทยเดินทาง
อ่ะ ครับผมแต่ละเพลงไทยเดิมเรานี่อย่างครูเอบอกว่า
ครับ อืม
บางเพลงร้อยกว่าปีเกือบสองร้อยปีก็มีนะครับผม
ครับผม
อยู่กันครบชุดครับผม
ฮะ
ชุดเดิมกับไทยเดิมครับ
ครับผม
ครูเอน้องนุน้องโบ๊ทครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
อ่าวันนี้เราก็มาคุยกันต่อนะฮะจะเป็นเรื่องของเพลงไทยเดิมทำนองไทยเดิมที่เกี่ยวกับเขมรบ้าง อ่าก็มีเยอะนะที่เราคุ้นๆเลยพี่เท่งนึกถึงทำนองไหนฮะเขมรอะไร
ข้าวเหม็นไซโยก
เออเหมือนไซโยก
อา ก็หวาน
เออ
ๆไพเราะ
หวาน
หวาน
อาครับ
นะ
แล้วที่เพลงอะไรเขมรไล่ควาย
โอ้นี่นี่เราก็คุ้นๆ
เออเป็นทั้งเป็นทั้งชื่อเพลงด้วยนะ
อา
แล้วเป็นทำนองด้วย
เออเออเออ
ๆ ใช่ครับ
ใช่แต่ครูเอผมพวกเราจะคุ้นเคยเขมรไล่ควายคือเรา
ๆ
เราชาวนาอยู่กับควายใช่ครับ
ชาวนาอยู่กับควายเนี่ย ได้นี่ชื่อเพลงเลยเขมรไล่ควายเลย
อ่า ครับผม
ครับ
แต่ไทยเดิมเขมร
ทำนอง
เป็น
ไล่ควายไทยเดิม
ชื่อเขมรไล่ควายก็มี แต่เป็นอีกทำนองหนึ่ง อา
ลองลองดู เออ
ที่จริงถ้าเล่นก็น่าจะคุ้นอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
คุณใช่ไหมฮะ
ครับ ลองดูอานะ
อ่ะลองดูลองดูฮะลองดูให้คุณผู้ชมได้ฟังด้วย ท่านอมาตย์ ราชการตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ราชการตอนนี้แย่เลยติดโควิดกันทั่วเลยท่านขุน
สมัยนี้เขามีมีโควิดเหรอ
มีอะไรล่ะ
เขาเรียกว่าโรคหาหาลงปอด เออ
พอทำนองนี้ดังขึ้นมาแล้วเรานึกถึง
เออ เหมือนนึกหนังจากจักรวงศ์
ละครจักร ๆวงศ์
เออ
ๆ อา
เวลาจะเดินทางหรือเวลา
อ่า
พูดอะไรกันก็จะมีตัวเนี้ย
สนทนากัน
คลอมา
อ้อ แล้วเราก็เล่าเรื่องไป
อืม
เล่นละครไป เพลงนี้ก็คลอไป
เพลงนี้จะเหมาะมากคือเล่านิทาน
อื
เออเล่านิทานเพลงนี้จะคลอมา
ม
ดูสดใสสดใสนะพี่
อื
อ่านี่คือเพลง
ม
เขมรไล่ควายเขมรไล่
ไทยเดิมเขมรไล่ควายเลย
ครับ ๆ
อืม
เออคุ้นไหมโบ๊ทคุ้นเปล่า
คุ้นคุ้นมากๆเลยครับเป็นแบบอย่างที่พี่ว่าเลยครับแบบพอมีเสียงพี่พากไปด้วยยิ่งแบบอ๋อ
เออ
แน่นอนเลย
เป็นเพลงเขมรไล่ควายก็ยังก็ยังมีทำนองนี้เข้ามาเกี่ยวข้องไหมฮะครูเอ
มันมีความคล้าย ๆ กันเหมือนกันนะ ด้วยลีลาความสนุกสนานอะไรต่าง ๆ เหล่าเนี้ยนะครับ
เพลงที่ว่าเราชาวนาอยู่กับควายใช่ไหม
อา ใช่ ๆ ๆ เพลงนี้ก็ดังมาก ๆ เลยทีเดียว
อืม
ลองลองไหม
สักหน่อยนะฮะ
แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าเพลงนี้มันจะมีเขาเรียกมีเลย คล้ายๆกับคอรัสอะ
รองรับ
อ่า
ลองรับ
ลองรับ
ลูกคู่ลูกคู่
เฮ้ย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 อ่า
อ้าว อา พี่เท่ง พี่พันธุ์ร้องกันด้วย
เฮ้ยนี่เราลองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 ได้พี่ เฮ้ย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 
เสียงเหมือนเออคล้ายๆบ้านนอกสมุนควายอะ แซ่บที่มันเหมือนแต่นิสัย
เหมือนเสียงก็เหมือน เออเอา
นะช่วยช่วยพี่นะ
มาช่วยกัน
ได้ครับ
อ่าเพลงเขมรไล่ควายเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงนี้ของคุณครูสุรพลใช่ไหม
ได้ครับ
อ้าวครูสุรพลสมบัติเจริญ
อ่า
อ่ะ เขมรไล่ควายครับเพลงนี้
เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไทยเราจูงฝูงควายขึ้นบ้าน
เฮ้ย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 
พออาบน้ำควายสำราญแล้วเสร็จจากงานเบิกบานร้องเพลงลำวง
เฮ้ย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 
เราชาวนาสุขสบายคืนค่ำเดือนงายเราขี่หลังควายร้องส่ง
เฮ้ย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 
ชาบชิงทั้งกลองของมงจ้าเท่งเท่งมงรำวงแสนเพลิดเพลินใจ
เฮ้ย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 
ขอโทษครับไอ้พาน มันมีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วก็ชาชาชานี่เฮ้ยเฮ้ยทั้งเพลงเลย ทำไมที่บ้านควายเยอะไงเนี่ยฮะ
เอาเอาเล่นยังไม่ทันจบเพลงคุณพระเท่งกับคุณพระพันก็ทะเลาะกันโชว์นักดนตรีเสียอย่างนั้นช่วงนี้เราไปฟังบทเพลงเขมรไล่ควายจากเสียงร้องต้นฉบับของคุณสุรพลสมบัติเจริญกันดีกว่าใครร้องได้ก็อย่ารอช้าหยิบไมค์ขึ้นมาร้องตามกันได้เลยขอรับ
เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไถเราจูงฝูงควายคืนบ้าน พออาบน้ำควายสำราญแล้วเสร็จการงานเบิกบานร้องเพลงรำวง เราชาวนาสุขสบายคืนค่ำเดือนงายเราขี่หลังควายร้องส่ง ชาบชิงทั้งกลองของมงจะเทงดิ่งมง รำวงแสนเพลิดเพลินใจ แม้นใครอิจฉามันน่าหัวเราะ จะเยาะพวกเรามิได้ ลมเย็นเย็นร้องคำเมนไล่ควายแปลกใจ ควายมันไม่อาทร เจอคนงอนคอนว่าคน ว่าโง่เป็นควายใจไม่นึกอายคำทอน ควรช่างยั้งใจไว้ก่อนชมแม่บางอ่อนสิ้นงอนแล้วได้ขี่ควาย
อย่างครูเอว่านะ
อืม
มันจะมีความสนุก
เออมันก็ยังคล้าย
เหมือน
คลึกคลื้น
กันอยู่สนุกสนุก
อืม
เออแต่มันก็ไม่เกี่ยวกับเพลงไทยเดิมเขมรไล่ควายเลย
ครับผมครับแล้วก็บรรยากาศของการเล่าว่าบรรยากาศของสังคมเกษตรกรรมอ่ะ
อืม
เออ
อ่าเรามีนาเรามีควายอะไรเงี้ย
ท้องไร่ท้องนา
จริงนะเนื้อเพลงคุณครูเขียนนะคือมันเห็นภาพอะ
โอ้ชัดเจน
เลิกงานแล้วเดินกลับบ้านแล้วไล่ไล่ควายต้นเข้าคอกไงเฮ้ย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 มันเป็นความสนุกสนานชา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 มันมีชาชาชานะ
อืม อื ม มีใช่ไหมฮะ
เออแหกตาดู
นี่ไงเบิกเบิกบานร้องเพลงรำวงก็เกี่ยวกับ
ร้องเพลงลำวงชะ
อ๋
จังหวะชาชา
ชาชาชา
อใช่
อ่า
อ่า
ใช่ใช่
เราขี่หลังควายร้องส่งค่อยเฮ้ย
เรา เออ
อ่าชาบจริง
อืม
เออ
อันนี้ครับ
ชาบชิง
พอพูดถึงรำวง
ลำวงแสนเพลิดเพลินใจ
รำวงแสนเพลิดเพลินใจชาติ
ก็
ชาชา
ชาชา
ต้องมาชาชาชา
ชา
อ๋อ
มีพูดถึงผมด้วยเนี่ยเพลงนี้เห็นป่ะ
อ่า
เฮ้ยนี่แหละฮะตรงไหนอะ
นี่ ฉาบชิงทั้งกลองของมงจะเท่งนะจะเท่งจ้า
อ๋อตอบรับ
อ่าเมื่อกี้ลืมลืมจ้าไป
อืมจ้าเท่งเท่งมง โอ้ อันนี้คือเขมรไล่
อืม
ไล่ควาย
ควาย
ครับ
อืม
เห็นบอกมีเขมรพายเรือด้วย
เขมรพายเรือเนี่ย
เป็นจังหวะประมาณไหนฮะ
ก็มาเป็นเพลงพายเรือพอดรักอะไรก็มีเนี่ยเขมรพายเรือนะ
เหมือนเพลงลูกทุ่งเพลงเพลงหนึ่ง อืมอืม
หลายเพลงอ่ะ
คุ้นเลย
ทำทำ
ตึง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 
เออ
บรรยากาศเหมือนละครจากจากวงวงอีกแล้ว
เดี๋ยว
เหมือน
ใช่ใช่ใช่
เหมือนเหมือน
เหมือนเหมือน
ใช่ใช่
เหมือน
ตอนพระมพระมเหสีกำลังแบบคิดถึงองค์ชายไม่ยอมเข้านอนแล้วก็นางสนมเข้ามาพระองค์นอนเถอะพระเจ้าค่ะจะดึกแล้วนี่ก็กี่ราตรีแล้วนอนเถอะพระพุทธเจ้าค่ะ
ตอนตอนเด็กๆตั้งใจเรียนไหม เรื่องดูแต่ละครฮะ
เอามีเสาร์อาทิตย์เช้า
อ๋
อ่า
อ๋อ
เสาร์อาทิตย์
อ
วันหยุดวันหยุด
เช้า
อ๋ออ๋อ
ตื่นมาต้องดู
วันหยุด
ทันไหมฮะทันได้ดูไหม
ต้องดูต้องดูเสาร์อาทิตย์เช้า
ยังยังพอทัน
ทานครับทานครับ
ก็จบปุ๊บเป็นคอนเสิร์ตต่ออะไรเงี้ย
อยู่ครับ
โอ้โห
เหรอ
อืม
ไม่นอนเลยเนี่ย
คอนเสิร์ต
ดูนู่นแหละ
เออ
รถตรงรถดนตรีดูต่อเลย
แต่ครูเอ๊เมื่อกี้ผมลองทำดูมันก็
คุ้นหลายเพลง
คุ้นหลายเพลงมากเลย
เพลงลูกทุ่งเพลงลูกกรุงเนี่ยเอามาใช้เยอะ
เขมรพายเรือต่อไปก็คือเขมรพวง
โอ้เขมรพวงนี่ก็น่าสนใจยุคหนึ่งเขมรพวงในยุคที่รัฐนิยมเคยได้ยินไหมที่เปลี่ยนแปลงการปกครองใหม่ๆแล้วเราก็จะทำประเทศเราให้เป็นอารยะ
ครับผม
ก็ผู้นำก็บอกว่าเราไม่ควรเอาชื่อเขมรลาวยวนอะไรต่ออะไรพวกเนี้ยมาใส่ไว้นำหน้าชื่อเพลงไทย
อ๋อการแต่งตัวก็เปลี่ยน
อย่างเพลงลาวดวงเดือนเนี่ยเอาคำว่าลาวออกก็จะเป็นเพลงดวงเดือน
อืม
อ่าคราวนี้มันจะมีบางเพลงที่มีปัญหาเช่นเพลงเขมรพวงเนี่ย
มันจะเป็นเป็นชื่อเพลงพวง
โอ้มันดู
มันก็จะงง
บางทีนึกนึกถึงมะเขือเลยนะมะเขือพวง
เดียวๆเออ
ๆแขกมอญเนี่ย
เออแขกมอนไม่เหลือเลย
ก็ไม่เหลือเลยอะไรอย่างเงี้ยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเรื่องเล่าที่เราเล่ากันมาทีนี้
เออ
เหรอ
เขมรพวงก็มีคนเอาไปทำเป็นเพลงสากลเพลงลูกกรุงเยอะแยะนะครับอย่างเช่นมันมีมันมีท่อนหนึ่งที่เป็นท่อนสร้อยๆอ่ะ
นี่แหละฮะ อ๋อ
เออเนี่ยก็ท่อนหนึ่ง วันใดฉันลืมคำที่กล่าวมาขอให้ฟ้าผ่าตาย
อืม
แม่ครูเอเริ่มต้นร้องมาขนาดนี้แน่นอนว่าเราก็ต้องไปสดับรับฟังบทเพลงต้นฉบับกันเช่นเคยขอรับเตรียมน้ำผึ้งมะนาวให้พร้อมแล้วไปร้องตามกันได้เลยกับเพลงพุ่มพวงดวงใจ
ไม่หลอก
จริงจริง
จริงๆนมมือ
พนมมือ ตามคำ
ตามคำ
หญิง
หญิง
ใด
ใด
ไม่
ไม่
เกี่ยว
เกี่ยว
รัก
รัก
เดียว
เดียว
จน
จน
ตา
ตาย
ย วันใดฉันลืมคำที่กล่าวมาขอให้ฟ้าผ่าตาย
รุนแรงเหลือเกินเจ้า
เพื่อเราจะรักกันไม่นาย
วันใดฉันลืมคำที่กล่าวมา ขอให้ฟ้าผ่าตาย
รางวัลที่สาบานให้
ชื่นใจขอให้หอมปรางพุ่มพวง
บางทีเขาก็หยิบมาแค่
นิดเดียวเอามาใช้ฮะ
นิดเดียวนะ วรรคเดียวเอามาใช้แล้วมันมันรู้สึกเฮ้ย
ครับ
คุ้น
มีเสน่ห์ความเป็นไทยแต่มันคุ้นมากเลยอ่ะ
ครับผม
ครับผมครับ
เออเพลงเขมรพวงใช่ไหม
อ่า
อืมนะฮะเขมรพวงเขมรพายเรือทีนี้บางบางทีอาจจะไม่ใช้คำว่าเขมรโดยตรงแต่ใช้คำว่าเขมร
อืม
อ่าเป็นคาแม
ก็ก็ก็มีความหมายเดียวกันนะครู
ใช้ความหมายเดียวกันครับ
เหมือนเขาบอกว่านกเขาเขมร
โอ้โหเพลงนี้ดังมากๆเลย
เออ
นกเขาขะแม
นี่ผมเพิ่งเพิ่งได้ยินชื่อทำนองเนี้ยครั้งแรกนะ
นกเขาขะแมเนี่ยจริงๆแล้วเพลงเดิมต้องกลับไปที่ความรู้เดิมที่เราบอกว่าเพลงเถาเนี่ยมันมีสามชั้น
ครับ
สองชั้น
หนึ่งชั้น
ชั้นเดียวนะครับ
อืม
สองชั้นเนี่ยเป็นเพลงเขมรแท้ๆเลยนะฮะคุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะได้มาจากเขมรปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม
ครับ
แล้วก็เอามาปรับปรุงใหม่
อืม
เอาจากสองชั้นขยายขึ้นมาเป็นสามชั้นทำเรามาเป็นชั้นเดียวแล้วให้ชื่อว่าเพลงนกเขา ขะแมก็คือบอกว่าได้ได้มาจากเขมรนั่นเองต่างๆเหล่านี้ครับ
อ๋อเหรอ
ลองฟังดูไหมฮะ
ลองฟังดูนะครับ
อ่าลองฟังเผื่อเราจะคุ้นๆกันนะฮะ
เอาสามชั้น
เจ้าใหญ่ไม่เห็นใจเมตตา
นกมันรักกัน
มันรักกันยกมันก็มีแต่จ้าจ้า
จ๋า
อ๋อ
น่าคุ้นไหมล่ะครับทีนี้
อ๋อ
เออ
นกเขาคูรัก
จากนกเขาขแมกลายมาเป็นนกเขาคู่รัก
ใกล้เคียงเลย เป็นนกเขาคูรัก
อืม
ทั้งหมดเลยครับสามชั้นเข้ามาทั้งหมดเลยครับอย่างเพลงนกเขาขแมชั้นสองนะ นี่ก็เป็นท่อนสองของนกเขาขแมก็กลายเป็นเอ๊ะใคร
โอ้
เอ๊ะใคร
เออ
อ่า ก็เป็นเพลงร้องคู่ที่ไพเราะมากๆนกเขาคู่รักครับ
เป็นนกเขาคูรัก
อืม
นะครับรู้สึกว่านุก็จะเคยร้องไว้ในรายการเพลงเอกใช่ไหมครับ
ใช่ครับร้องคู่กับพี่ฝนธนสุนทร
อืม ตอนนั้นเป็นเพลงเอกช่วงไหนรอบไหนเป็นยังไงบ้างมีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ฝน
เป็นเพลงเอกนอกรอบ สวยมากเลยครับ
เสียงเสียงด้วย เดี๋ยวเรามาฟังเพลงนี้นะครับนกเขาคูรักในเวอร์ชั่นจะร้องเหรอ ไม่ใช่
โอ้ย
เวอร์ชั่นน้องนุนะกับพี่ฝนธนสุนทรจากรายการเพลงเอกนะครับอ่ะเชิญครับ
อ๋อ
นนแน่นกเขาครูจุก จุกครูนกมันเฝ้าครูหาชูมัน
ท้อกองคอทำเสียงหวานช่างน่าสงสารนกกระไรใจข้า
ก็พี่ปักใจไฟรักรัก เจ้าใหญ่มิเห็นใจเมตตา
นกมันรักกันรักมันก็มีแต่จ้าจ๋าไม่มีมารยาเสมือนรอยลิ้นคนพรำ
ดวงใจ เอ๋ยนกมันเหมือนพี่เฉลยเอ่ยคำ
พูดไปแล้วต้องจำ
พูดไปแล้วพี่จำไม่ต้องพูดซ้ำดวงใจ
พี่เป็นเหมือนเช่นนกแก
พี่ไม่เป็นเหมือนเช่นนกแก
้ว พูดเจย้เจ้าเรื่อยไป
ว ออกจากปากพี่ไป
ขอให้ออกจากใจ
พี่ปากกับใจตรงกัน
ในใคร
ไหนใคร
นอนไงแฝงตัวร่มเงาไม้ใหญ่
ใช่ใครนกเขาคู่มัน
เสียงใคร
ไหนกัน
เสียงนั้น
อ๋อนกมันพอดคำรำพันฝากชีวันรักกันไงเล่า
ใหญ่รู้
ดูเอาพี่เห็นมันเฝ้าหยอกเย้าต่อกัน
พี่ต้องเอาอย่างมัน
พี่จะเอาอย่างมันไม่เปลี่ยนแปรผันเลยเออ
จริงนะ
ทำแบบนกเลยได้ไหม เห็นนกสีฟ้าตัวนั้นไหม
จ้ะ นกสวยกว่าน้องหรือเปล่า
น้องสวยที่สุดแล้ว
แม่ใคร
ไหนใคร
นอนไงแฝงตัวร่มเงาไม้ใหญ่
ใช่ใครนกเขาคู่มัน
เสียงใคร
ไหนกัน
เสียงนั้น
อ๋อนกมันพลอดคำรำพันฝากชีวันรักกันในเล่า
ใหญ่รู้
ดูเอาพี่เห็นมันเฝ้าหยอกเย้าต่อกัน
พี่ต้องเอาอย่างมัน
พี่จะเอาอย่างมันมิเปลี่ยนแปรผัน เลยเออ
โอ้โห
นะครับ
อย่างเพลงนี้
ครับ
ลองด้วยหรืออย่างคือสายตามันสื่อนะ
ใช่เพลงคู่มันต้องสื่อสารกัน
เป็นเพลงคู่อ่ะเออ
ฮะ
นะฮะ
เหมือนกับเราจีบกันอ่ะ
อืมจีบกันเกี่ยวกัน
ใช่ป่ะเราเออ
นะครับแล้วก็ยังเป็นเพลงที่ทุกวันนี้เด็กๆรุ่นใหม่ก็ยังเอามาร้องกันอยู่นะแม้ว่าจะมีอายุที่ค่อนข้างนานหลายสิบปีแล้วก็ตามนะครับ
ครับ ครับผมครับครับ
นะแต่ละเพลงแต่ละเพลงก็อายุไม่ใช่น้อยร้อยกว่าปีทั้งนั้นเลยฮะ
ครับ
นี่คือช่วงแรกของเรานะครับ
ครับผมทำนองไทยเดินทาง
ทำนองไทยเดินทางนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับครูเอน้องนุน้องโบ๊ทนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อาทิตย์หน้าดูซิว่าจะเป็นเพลงอะไร
ครับผม
พันกว่าเพลงอะ
โอ้ต้องติดตามแล้วครับผม
เจอกันยาวเจอกันพันกว่าอาทิตย์อะ จริง
<laughs> หลายสิบปีอะ
หลายสิบปีนั่งกันเนี่ยลากงอกเลยแหละ นะ
<laughs> เออ
อ่ะ พักกันสักครู่ครับคุณพระช่วย